มาค่ะ คลิปนี้เอื้อยจะพามาดื่มกาแฟดำ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยเนาะค่ะ เพิ่นสิบอกว่ามาเด้อจ้าเด้อ นั่น ควันตูดๆ นี่ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า กาแฟก็อุ่นๆ นะคะ มีแฮง มีแฮง มาค่ะ นั่งจิบกาแฟอยู่เอื้อย อยู่นำสวนหลังเฮือนเอื้อย กินกาแฟแล้วเอื้อยก็น่ะไปทำงานบ้านเอื้อยบ่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เอื้อยก็สิน่ะไปดูดฝุ่นอยู่ทางเทิงเฮือนเอื้อยพู้น ไปเก็บของเอื้อยอีก อันนี้ว่าน่ะเอ็ดก็สามมื้อแล้วค่ะ อันว่าน่ะเอ็ดมื้อเหลือพัน มีเรื่องหั้นเรื่องนี้เข้ามาแล้วบ่ได้ทำซะ ก็เลย อันนี้มันเป็นมื้อที่สาม มื้อที่สี่แล้วนี่ มื้อที่สี่ เอื้อยก็เลยได้ทำให้มันแล้ว ก็บ่ได้เยอะหรอกค่ะ ก็ไปเช็ดฝุ่นทางเทิงเฮือนหั้น เช็ดฝุ่น แล้วก็เพราะว่าของมันเป็นของโล่งๆ อยู่ มันก็บ่ได้เยอะ เช็ดฝุ่นแล้วก็เอื้อยก็น่ะดูดฝุ่นพัน ดูดฝุ่นแล้วก็เอื้อยก็น่ะเอาน้ำยานี่ไปเสิอันโถส้วมค่ะ ข้างบน บนเฮือนข้างบนพู้น แล้วก็แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เอื้อยก็น่ะดูดกระได แล้วเอื้อยก็เก็บเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็เอื้อยก็บ่ได้เอ็ดเตอ จากหั้นก็ อันนี้ก็จักหน่อยก็บ่ายโมงกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยแฟนเอื้อยมาก็นั่งดื่มหั้นดื่มนี่กันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แลงๆ มาก็เอ็ดกับข้าวกินค่ะ ก็อันนี้มันเป็นชีวิตแม่บ้าน แม่บ้านแบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan แม่บ้านยุโรปหรือว่าเมียฝรั่งแม่นบ่เพิ่นเอิ้นน่ะ เมียหมากฝรั่งอะนะคะ <laughs> อันนี้ก็เว้ากันแบบยินๆ นะคะ อันนี้มันเป็นวิถีชีวิตค่ะ แต่ละมื้อของเอื้อยทำงานของเอื้อยนี่งานบ้าน จ่ายกับข้าว ทำงานบ้านนำเฮือนเนาะค่ะเนาะ ดูแลสวนหลังเฮือน หลังหน้าบ้าน หลังบ้าน ก็ถ้าว่าอากาศดี เบอไม้หลาย เอื้อยก็พากวาดเบอไม้ค่ะ ก็ออกกำลังกายอันสไตล์อันง่ายๆเนาะค่ะเนาะ นี่หมดไปแล้วค่ะ กาแฟดำก็หมดไปแล้ว มื้อนี้ก็ไปทำงานบ้านบ่คะมื้อนี้ อะ เอ๊ะ แป๊บเดียวนึงเหิงปานนี้แล้วค่ะ เร็วเนาะเวลา เอ้า ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีเด้อจ้า เงยหน้าขึ้นก่อนแม่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้